พี่ พี่ ป๊าด ได้หลายบักคัก
ได้บักหลาย
พูน <laughs> ได้หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ตะกร้าแม่น้องเจ้านาย
น่าอยากหัวเนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า แถมของเฮายังบ่ทันได้เป็นผลจ้ะ มาเก็บของเพิ่นก่อนมื้อนี้ มากับแม่น้องแก้มเด้อจ้ะ แม่น้องเจ้านายมาพี่แล้วเด้อ โดดปลายพญาแล้วเด้อ แรงนี่ นี่ แต่น้องอิ๋วก็มาคือเก่า น้องอิ๋วเพิ่นขับรถตามหลังมา รถเครื่อง แม่น้องเจ้านายมารถกระบะจ้ะ นัดเจอกันที่ป่าเห็ดเหมือนเดิม มาพร้อมกันกับน้องอิ๋วคือเก่า นี่ เห็ดโคนน้อยหรือเห็ดบานค่ำเด้อจ้ะ ค่อยๆ ผีเพิ่นเด้อ ดอกอ้วน อ้วนใหญ่ใหญ่นะ ตะปุตะปิอยู่ เด็ดเอาเลยจ้ะ เห็ดบานค่ำ แลงมาแล้วเพิ่นสิบานเด้อ เราต้องรีบเก็บ รีบเอาเพิ่นไปทำความสะอาด เพิ่นสิเจริญเติบโตไปกว่านี้ เพิ่นบานแล้วเพิ่นก็สีดำๆ เป็นแบบนี้เด้อจ้ะ อ้าว หล่น หล่นจ้อย นี่ ไป ทางนี้ ก็คือดอกสะใจขนาดจ้ะ พิกัดก็คือไปเรื่อยเปื่อยเด้อจ้ะ <laughs> พิกัดคือไปเรื่อยเปื่อย บอกบ่ถูกเลยจ้ะ นี่ มากับตะกร้าหมานเฮาเก่า ตะกร้าคู่ใจไปไหนไปกัน นี่ ไป โอ้ ข้างบน เห็ดก็คือกองนี้เยอะมาก กองอื่นยังบ่รู้เด้อจ้ะ แต่กองนี้ก็คือเยอะเลย ดอกเพิ่น ดอกตะมุตะมิ ขึ้นเต็มเลย มีอีกปะ มองไปจ้า นี่ปะ ไป มีอีกแน่กองนี่ กองหน้า มันมีอีกอยู่บ่ โอ้ หาไปอีกนี่ ปั๊บเลย นี่ อีกเยอะเลย จุ๊บเลย แต่นี่กันนะจ๊ะ ฟังเสียงก๊อบก๊อบก๊อบเลย น้องเจ้านายหยุมมาเลยจ้ะ ปึ๊บ สะอาดเรียบร้อย แค่นี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ไปเบิ่งกองหน้าจ้ะบัดนี้ เห็นนำแม่น้องเจ้านายอยู่บุ นี่จ้ะ เด็ดไปนำเลย นี่ เอาเฮ็ดกับน้ำ เอาเฮ็ดค่อยๆ เด้อจ้ะ เพิ่นสิเสียบมือเด้ นี่ เด็ดเนี่ย พี่ น้องอิ๋วอยู่ทางใดบุ ทางพุ้นหลายบุ เงียบกริบเลย สิโดดไปหาเพิ่นเดี๋ยว เก็บใกล้กันจั่งม่วนเด้ นี่ อ้อมไปฝั่งนี้จ้ะ นี่ กองนี้จ้ะ ปั๊บ ปั๊บ บ่ต้องเสียดายขาเพิ่นนะจ๊ะ ปั๊บ มีเล็บยาวให้เป็นประโยชน์จ้ะ เดินไป เล็บยาว เล็บดำๆ <laughs> พี่บ่ ถึงเลยบ่ เรื่อยๆ จ้ะ งอยออดปอดอยู่เทิงพี่เลย มื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องจะไปเที่ยวสงกรานต์ทางใดน้อ สิมาเข้าป่าหาเห็ดกับแม่น้องเจ้านายอยู่บ่น้อ มาหาเห็ดนำแม่น้องเจ้านายแหน่เด้อ เล่นน้ำแล้วเลยก็ได้ น้องเจ้านายยังสิพาหาเห็ดอยู่เด้ นี่ ดูจุ่มนี้จ้ะ ไปนะ แล้วก็ไปเลือก ไปล้างอีก ไปเลือกไปล้างอีกจ้ะ ติดเศษขยะไปนำ จุ่มนี่ ไป จุ่มหั้น จุ่มหั้น จุ่มนี่ก็งามงาม จุ่มนี่เป็นหวีเลย นี่ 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 แล้วคือแบบ อื้อหือ เยอะมาก เพิ่นเพิ่งออกจ้ะ โอ้ ข้างบนกะ ตาสะออนครับ พี่ เอามา เอามา ตะกองหลายๆ เห็ดโคนน้อย นี่ เห็ด อึ๊บ นะ นี่แหละเห็ดแซ่บ น้องอิ๋วยำปันกินแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ ก็คือแบบ อยากกินอีกเลยจ้ะ มื้อนี้สิได้หลายอยู่บุ หรือสิมีส่ำนี้ นี่จ้ะ นี่ ยกขึ้น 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 ถ้ามีหลายก็คือแบบ อื้อหือ อย่างแซ่บ แซ่บกว่าเห็ดเข็มอีกจ้ะ ถ้ามีหลายสิให้น้องอิ๋วยำปันกินอยู่ดอกจ้ะ สิวอหนึ่งเรียกวอสองเลย ถ้าเพิ่นแซ่บ ไป มีกล้องมาอีกจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อย กองเพิ่นหลายเพิ่นก็หลาย กองเพิ่นบ่หลายก็บ่หลายเด้อจ้ะ นี่ เล็กผสมน้อยไป แต่ก็ได้หลายเลยเด้อจ้ะ นี่ตะกร้าเฮา นี่ ก็ได้หลายอยู่ เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ แม่น้องเจ้านายสิเล่นสงกรานต์อยู่กระบี่นี่แหละจ้ะ ปีนี้ ว่าสิได้กลับนครพนม บ่ได้กลับซ้ำ กลับแต่แม่จ้ะ กลับแต่ยายตุ๋ม แม่น้องเจ้านายบ่ได้กลับนำ ทีแรกก็วางแผนกันว่าสิกลับนำกันหั่นแหละจ้ะ บัดละผิดแผนไปเล็กน้อย มาคิดก่อน ผิดแผนไปเล็กน้อย เล็กเดียวนิดเดียวจ้ะ แม่เพิ่นกลับไปทำธุระนำ แม่น้องเจ้านายก็เลยบ่ได้กลับนำเพิ่น เฮาบ่จำเป็นปานใด <laughs> บัดใดได้ ปะละนิจ้ะ <laughs> สวยขนาด ไก่ก็กินเด้ ไก่ก็เหมือนไก่มาตอดคือกันเด้ เฮามาบ่ทันเพิ่นก็บ่ทันเด้นี่ จุ่มน้อยนึง นี่ ไป มีอีกบ่ มีอีกบ่ นี่ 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 งัดตรงนี้ก่อน ปั๊บ ฉีกมันก่อน มันก็สิเก็บง่าย เกาะน้ำ อันนี้ อ่ะพี่ เราแบบได้เก็บเรื่อยๆเลยจ้ะ ถ้าเพิ่นออกหลายๆกองนะเบ้ย นี่ ไป คนดังอะเนาะ
เจอกันได้ยังไงอะ
ก็ไม่รู้สินะ
งงมาก
งงมาก
อุตส่าห์รักมาเลยดิ เจอกันเฉยเลย
มาจ้ะ มา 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 มาเก็บให้แน่
สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนพี่น้อง น้องอิ๋วก็มาเก็บคือกัน พากัน
น้องอิ๋วได้หลายปานใด
จริงค่ะ น้องอิ๋วได้ก็ได้หลายอยู่นะ ได้นิด ได้ประมาณนี้แหละ
ได้หลายอยู่ หลายเลยนิดนึง เอาดีๆ สิ
อุ้ย ช่อไหน
นี่ มา มา มา
ช่อไหน ช่อไหน งามงาม
งามเลย สามดอก ปั๊บ
กองนี้หลายอยู่เด้นี่
หลายบ่
ถือว่าหลายอยู่นะ แต่ละกองค่ะบ่ปานนี้เด้
กองนี้หลายบ่
มันขับรถผ่านไปผ่านมาคือหลายแท้หั่นน่ะ จุ่มของเดียว อ้าว ทางพี่เอ้ย ตามเต็มเลย
เอาหมุนหมุนไป ไป ตากล้องไปฝั่งพุ้นจ้ะ น้องอิ๋วว่าทางพุ้นหลาย เชื่อน้องอิ๋วได้อยู่บ่
ได้ เชื่อได้
เชื่อได้ เชื่อได้ น้องอิ๋วเก็บมาเลย น้องอิ๋วเก็บซอยแน่ เก็บซอยกัน เก็บซอยกัน อีเต็มเร็วๆ ว่าสิได้เห็ดอันนี้ไปให้น้องอิ๋วว่าหั่นให้ไหม นี่น้องอิ๋วได้แน่ เห็ดแบบนี้
อ๋อ เห็ดขานางแบบว่ายำ
เห็ดขานางแบบ
ได้อยู่แต่บ่หลายจ้า เห็ดอันนี้สิหลายกว่าหมู่เนาะ
แม่น อยากกิน นึกว่าได้แบบนี้หลาย
บ่ได้เลย
เอาไปทำเมนูยำ
เห็ดอันนี้ก็ยำได้จ้ะ
แต่ว่าสิแซ่บคือเห็ดนี้อยู่บ่
แซ่บบ่ท่อ
เนาะ มันแซ่บบ่ท่อเนาะ ผัดไข่แซ่บเลิศ
แม่ครูหลาย
มาฝั่งนี้จ้ะ กล้อง
เพิ่นหาเก็บยากแน่นอน เพิ่นอยู่ในหนามนะ
เพิ่นอยู่ในหนาม เราต้องระวังจ้ะ
ต้องระวัง เพิ่นพี่น้องเบิ่ง โอ้ย อิหยังวะ ตั้งหลายมือนี่ แฮงแบบนี้
หยุ่มหยางหยุ่มหยางอยู่ ค่อยๆ เด้อ
โอ้ เป็นเสื้ออยู่เต็มเบิดเนาะจ้ะ
ค่อยๆ เด้อ แล้วมือแบบ นี่แหละ โทษของการเก็บเห็ด
นี่นะ
มือเฮาก็สีดำจักหน่อย
เห็ดขี้ไก่น้องอิ๋วห้อง <laughs> เวลาเก็บแล้วแล้วมือดำนะจ๊ะ
ป๊าด ตัวนี้ก็เป็นจุ่มอยู่ อันนี้ค่ะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ ชุลมุนวุ่นวายสบายดีจังเลย นี่ อะไรมาพี่ มาพี่ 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 นี่ จุ่มนี่ ปื๊ด ไปแล้วบ่จ้า คือเงียบจ้า การสลอง
ตรงนี้ว้าว
อ๋อ เยอะมากวะ มาดู มาดู เดี๋ยวตรงนี้ก่อน นี่จ้า ได้หลายขนาด ให้เขาตามการสลองไปก่อนจ้ะ นี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็พากันกลับแล้วเนาะ น้องอิ๋วเนาะ
แม่นจ้า ตั้งใจเก็บขนาด
ตั้งใจเก็บแบบ
คือฝนสิตกนี่ล่ะ
แม่น ยังกองอีกจัก
ขึ้นไปอีกก็ได้ ขึ้นไปอีก
เจ็ดแปดกอง เก็บให้แล้วนี่ก่อนจ้ะ สลมุนวุ่นวายสบายดีหนึ่งกองแป๊บเดียวเนาะเก็บกองหนึ่งเก็บหลายคนนี่เนาะ
บุบบับบุบบับเลยค่ะ
บุบบับบุบบับแล้วก็ไปบุบบับแล้วก็ไป ม่วนบักคัก นั่งอยู่ไปเจอไข่ยังมานะ
ไข่ไก่
บ่นึกว่าไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไก่บ่แม่นเห็ดปาล์มเด้อไข่ไก่อีหลีของจริง คุณอยู่บนพู
มา เป็นกองเลยบ่
แม่น
บ่บอกพ่อแม่พี่น้อง
กองบักใหญ่เลย นี่เพิ่นไข่อยู่น้ำโซกน้ำแบบนี้แหละย่านงูแหละมากินเนาะ
แม่ เออเฮ้ยอย่าย่านเดี๋ยวเฮากับย่านคือกันไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไปเดี๋ยวเก็บไปจักหน่อยประมาณ 7-8 กองนี่แหละก็กลับเลยจ้ะเบิ่งคือสีคือแล้วเนาะน้องอิวเนาะคือฝนที่ตกเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อบ่ฮอด
ไปจ้ะ
ล่างเฮ็ดไปในทาง
นี่นี่นี่แม่น้ำเจ้านายแยกไปแยกมาพี่พี่พี่
ป๊าด
ได้หลายปะคะ
ได้บักหลาย
พูน ได้หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ตะกร้าแม่น้องเจ้านาย
น่าอยากหัวเนาะ
สิตีกันก็ตีกันซะเลยแม่นี่พ่อแม่พี่น้องเชียร์ไป
แม่ช่วยด้วย
ไปไปไปเก็บ
ความจริงแล้วได้เบิ่งของน้องอิวได้ไหม
ได้ของน้องอิ๋วมาพี่ฟิล์มมาเบิ่งดูผลงานของเราได้หลายป้านใด
ฝนตกห้ามหัวแล้วนี่บ่ได้เมื่อจากเทื่อดู
มาเร็วมาเร็ว นี่ น
ฮ้อนี่
เว้ยนี่เว้ย นี่จ้า
ได้เท่ากันเนาะ
เอาถามไปถามพ่อแม่พี่น้องก่อนนี่
ถามน้องอิว ได้เท่ากัน
ผลงานของเฮามือนี้กะแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อจากฝนตกแล้วเอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs>